แอปที่จะทำให้การสั่งของจากจีนเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น จะเป็นแอปอะไรตามไปดูกัน ขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปที่ App Store หรือ Google Play Store กดช่องค้นหาพิมพ์คำว่า VCANBUY แล้วกดดาวน์โหลดได้เลย หลังจากดาวน์โหลดแล้วนี่ก็จะเป็นแอปหน้าตาสั่งสินค้าจากจีนที่มีสินค้าให้เลือกเยอะ หลากหลายแบบหลากหลายสไตล์ แต่ก่อนเราจะสั่งซื้อได้ต้องไปสมัครสมาชิกก่อนนะ เริ่มจากเลือกคำว่าของฉัน แล้วกดไปที่ลงทะเบียน เสร็จแล้วเลือกคำว่าสมัครสมาชิก กรอกเบอร์โทรที่ต้องการสมัคร แล้วกดขั้นตอนต่อไปเพื่อรับรหัส OTP จากนั้นให้เรากรอกรหัส OTP แล้วกดขั้นตอนต่อไป เพื่อกรอกรหัสใหม่ในการเข้าใช้งาน ให้เรากรอกรหัสผ่านในช่องกรอกรหัสผ่านใหม่ และช่องกรอกรหัสยืนยันอีกครั้ง 2 ช่องนี้รหัสต้องตรงกันนะ จากนั้นให้เรากรอกวันเดือนปีเกิด กรอกชื่อ นามสกุล เพศ อีเมล ให้เราเลือกว่าเราจะซื้อไปใช้เองหรือว่าซื้อไปขาย จากนั้นให้เราเลือกว่าเห็นโฆษณาจากทางไหน เปิดแอปมาก็จะเห็นสินค้าและโปรโมชั่นหลากหลายมากมาย หรือถ้าใครอยากสั่งสินค้าจากแอปจีน